มามาจังหน่อยแสนชัยมาเนี่ย
มือไหนละมือไหน
มาจวดได้ไหม แสนชัยครับ มามาจังหน่อยแสนชัยมาเนี่ย
มือไหนละมือไหน
เออมือไหน มืออยากเห็นกูขึ้นเตียงมานี่ ครับแสนชัย
แกจะขึ้นได้ไหมครับหน้าเวทีมันชันซะเหลือเกิน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดึงให้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวดู
แข็งแข็งแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่
มา นี่เดี๋ยวไอ้ ขึ้นมานี่ก่อนโตมาเหยียบอยู่ก่อนเออไอ้ดึงมือโตเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าโตยืนหน่อยก่อนอ่าดึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยนักมวยหยอกกันครับ แสนชัยครับ อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แสนชัย
สวัสดีครับเจ้าเอาผมขึ้นมาอย่าง
ขึ้นมาตีมวยไหม
โอ้ย ตีมวยผมก็ตื่นเต้นขนาดนี้
มาร้องเพลงให้กับพี่น้องชาวอุบลฟังแน่นะครับแสนชัยร้องได้ผมเข้าใจคุณร้องได้จับมือหน่อยครับแสนชัย หนึ่งผลงานเพลงครับแสนชัยครับ
ทนรอพี่บ้าง จะหาทางแวะ ไป
ชีวิตจริงของเขานะครับผม
ให้ เห็นใจ คนมีเมีย ผู้จอบเลยสิลงมา
ธรรมดา
รอบ่นานเดินน้องเมียเผลอเจอกันไหม คำเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมีย แม่นดังกันเด้
ชีวิต ของแสนชัยทั้งนั้นครับที่ร้องมา
คนงามเอ่ย
อ่ะพี่น้องครับจวดน้ำกันนะครับเด้อ
เห็นใจคนมีมี เคลียร์ปัญหาทุกวันเธอไปฟัง เวลาไปหาสาวใหม่เธอก็รู้ ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ภรรยาไม่ใช่ตัว เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะ พี่จะไปหา ที่รักจะอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปะให้ปล่อยอดใจคอยเพราะเวลาพี่บัดทางน้องยังเอาคอยและเจ้าห่วงแค่สองคนหากันมาแล้วดุดบ่เคยมีรอย ต้องเสียสาวให้ไม่แค่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้ว อุตส่าห์ให้โอกาสแม่ ชื่นชมแล้วลด ไม่ บางคืนนอนหัวโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ เพ้อไปแล้ว
โซโล่ซะก่อน
ไปแล้ว บางคืนเพ้อเพ้อไปแล้วเราบางคืนเพ้อเพ้อไปแล้วเราละเมื่อเอิญสิเจ้าจะเมียให้เมียทำบ่ไอ้ทำเศร้าคิดหัวทำผิดแต่ก็ลืมบ่มีได้ วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากรู้ ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาว่าอย่าน้อยใจ
อุบลอุบลส่งเสียงแน่เลย
จังไหนถือว่าเป็นเมียอาย
คนโสดมีบอคนโสดเสียงมา
ไอ้อายแน่น้องพี่ก็รอรอรอ
รอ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 พี่ก็รอสิจอบร้อยลงบาท คิดถึงตาหวาน ถูกแรงเศร้า
เป็นนักร้องที่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองครับมองหาแต่แดนเซอร์อย่างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย ชับ อันอัน อัน